โอ้ยยอมของยางนะเหรอที่ซาเล้งก็จะแสงมา
<laughs>
อิหยังตัน ฟ้าเป็นไร
เอานี่ไปส่งป่านะยาย ยังไม่ได้แกะเลยที่สุดอีคิว เอ๋อแม่เอาอันนี้ไปยังไง
เอาไปในน้ำนี่ละอัน ไม่ไว้
เออไปฝากใหม่
มันหัวบ่
มันหัวบ่ บ่มีเด้สายยางอยู่นี่
อยู่มันก็สิอยู่น้ำอันนั้นตัว น้ำเครื่องตัว อือ
โอ้พูดใส่ถุงมือ
บ่ได้เฮ็ดหยังแล้ว ขา อีก2 วิเดี๋ยว <laughs>
เต็มปี
ค่ะ
แม่มันสั่ง
นั่นเอาไว้ลักนั่นไอ้ตุ๊กนั่นลักข้างนี่
นี่แบบ
เออ
เนี่ยปะ โอ้โห
ปลาพวกดีๆของนี่
ตั้งแต่ก็หยุดนะ
มึงว่าถูกน้ำ โอ้ยน้ำจริงมัน
เอาไปใส่ละคุณแม่จะแม่ขอย่างดูก็อยากสอด
นั่นลักนั่นแหม
หอยไว้โลด
นี่ไงเขาโทรมากันเลย อุ้ยขี่ซาเล้งบอกกันจะเสกเดี๋ยวว่า
โอ้ยบ่ได้เหมือแล้ว
แล้วบนค้ากลับมา
อืม
นางเมียทนแล้ว
ตัวบอกที่มาห้ามข่อยยาแล้วหูจักมาเขาบอกว่าน้าส่งจีพ่อเอ็นรถตก
เออ มันจะใช้แม่มา
เดี๋ยวข้าฟัง
โอ้กะดิ
ยังกระสัก
อ่าน
อันนี้ก็อยู่
บอกใครพอ
หัวล่มทับตอนบันได
สูงบ่ละหนู
แล้วว่าจะกล้า
แกก็เดี๋ยวหัวนะ ถือคันพ้อยก่อยจะ
แล้วว่ากล้าตีอีแม่เลยที่อีแม่ตีเหรอที่ว่าอีแม่ตั้งคำเมาเหรอ
รถขาบ่หรืออิหยัง
นะคะ
ท่านไหนคะ
รถดี
รถเฮานี่บอก
อ๋อ เขาบ่อยู่นี่ เอานั่นนะพี่เอาอันนี้กุ้งแกงกุ้ง ป่ามันบ่มี